ทีนี้เรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของ prompt engineering นะคะซึ่งก็คือมันเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะในการออกแบบแล้วก็สร้างคำสั่งหรือข้อความที่มีประสิทธิภาพ เราต้องการจะเรียนรู้ prompt engineering เพื่ออะไร เพื่อที่จะสื่อสารแล้วก็ชี้นำ เอ ไอ หรือแชทบอทให้ทำงานตามที่เราต้องการนะคะ วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อให้ เอ ไอ เข้าใจความต้องการของผู้ใช้ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็สามารถจะตอบสนองหรือให้ผลลัพธ์ที่ตรงจุด แล้วก็มีประโยชน์มากที่สุดนะคะ จริงๆแล้วมันมีอาชีพ Prompt Engineer นะคะแล้วก็รายได้ดีด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการค้นหาข้อมูลใน LinkedIn นะคะก็จะเห็นว่ามีการประกาศตำแหน่ง เอ ไอ Prompt Engineer อยู่หลายบริษัททีเดียวนะคะอ่ะคำถามแรกภาษาที่เราควรจะใช้ในการเขียน prompt คืออะไร คือแนะนำให้พิมพ์คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะทำไม เพราะว่าแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่ส่วนใหญ่เนี้ยได้รับการฝึกฝนมาจากข้อมูลภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ ยังไงข้อมูลภาษาอื่นก็ไม่ได้มีมากเท่าภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะช่วยทำให้ เอ ไอ เนี่ยเข้าใจบริบทได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถจะสร้างคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็เกี่ยวข้องมากขึ้น หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าอ่ะก็บางทีคิดคำภาษาอังกฤษไม่ออกใช่ไหมคะ คิดได้แต่แบบอยากจะให้มันทำอะไรเป็นภาษาไทยอ่าทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือเราอาจจะแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ก็อาจจะใช้ Google Translate หรือว่าอาจจะใช้ Generative เอ ไอ นั่นแหละค่ะในการแปลนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราพิมพ์คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะให้คำตอบเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แล้วถ้าหากว่าเราอยากจะได้ภาษาไทยเราก็คือค่อยแปลให้เป็นภาษาไทยอ่ะหลายคนก็อาจสงสัยว่า เออ มันให้ผลแตกต่างกันจริงๆไหมอ่ะนี่ก็คือได้ไปทำการทดลองมานะ <laughs> ก็จะได้รู้ว่าเออมันให้ผลแตกต่างกันไหม สมมติเราอยากจะให้ Generative เอ ไอ เนี่ย มันอธิบายกระบวนการสังเคราะห์แสงในภาษาที่เข้าใจง่ายใช่ไหมคะอ่ะซึ่งถ้าหากว่าเราใช้คำสั่งที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็จะบอกว่า explain the process of photosynthesis in simple term ใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าข้อสามเนี่ยมันก็จะบอกว่าอ่ะตัว plant เนี่ย absorb carbon dioxide gas from the air through tiny pores in their leaf called stomata นี่คือผลลัพธ์ที่เราได้เป็นภาษาอังกฤษอ่าถ้าหากว่าเราถามเป็นภาษาไทย บอกว่าอธิบายกระบวนการสังเคราะห์แสงในภาษาที่เข้าใจง่าย ข้อสามมีไหมคะ ในรายละเอียดไฮไลท์ที่เราไฮไลท์ในภาษาอังกฤษไม่มีใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นว่า เออ จริงๆแล้วถ้าเราสั่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะได้ข้อมูลมากกว่านะคะอ่ะแต่ว่าถ้าหากว่าอ่ะเรา อาจจะบอกว่าโอเค สั่งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จากนั้นก็คือแปลให้เป็นภาษาไทยนะคะนี่เราได้รับผลลัพธ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็บอกว่า please translate into Thai นะคะอันนี้ตัดไปอันนี้จริงๆก็คือให้สั่งให้มันแปลเป็นไทย พอสั่งให้แปลเป็นไทยมันก็จะบอกว่าอ๋ออันนี้ก็คือมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเนี่ยพืชดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จากอากาศผ่านปากใบขนาดเล็กที่เรียกว่าสโตมาตานะคะ อ่ะคำถามแรกเราถามแล้วตอบไปแล้วว่าควรจะเขียนภาษาอะไรในคำสั่งคำถามต่อไปก็คือว่า ควรจะเขียนคำสั่งอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เอามาจากอ ของ Google นะคะในคอร์ส Generative เอ ไอ for Educator นะคะ ซึ่งในเอกสารอของ Google Generative เอ ไอ for Educator เนี่ยได้บอกว่าส่วนประกอบในการเขียนคำสั่งเนี่ย ควรจะประกอบไปด้วย ห้า ส่วนดังต่อไปนี้นะคะ ห้า ส่วนดังต่อไปนี้ก็คือจะเป็นเอาตัวอักษรแรกของแต่ละส่วนมาประกอบประกอบกันก็คือจะเป็น part นะคะ จริงๆแล้วมันมี framework อื่นด้วยนะคะ ในการจะบอกว่า template ของรูปแบบของคำสั่งเป็นยังไงนะคะ แต่เท่าที่ได้คุยกับคนที่ได้ทดลอง framework ต่างๆ เนี่ยเขาก็บอกว่า framework PARTS เนี่ย work ที่สุดนะคะ work มากกว่า framework อื่นที่เขาทดลองนะคะ นี้เรามาดูว่า framework PARTS เนี่ยที่ Google ได้แนะนำเนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนแรก เราจะต้องมีก็คือ persona ระบุบทบาทของเรานะคะ สมมติเราอยากจะได้ข้อมูลในฐานะที่เป็นอาจารย์ เราก็อาจจะได้ผลลัพธ์แบบหนึ่ง เราอยากจะได้ข้อมูลในฐานะที่เราเป็นนักเรียนประถมเนี้ย เราก็จะได้ข้อมูลผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งนะคะงั้นส่วนแรกเลยเนี่ย เราจะต้องอธิบายก่อนว่าบทบาทของเราเป็นอะไรนะคะ อย่างเช่นบอกว่าเป็น Math Department Lead Analyzing Resource Gap หรือว่าเป็น Spanish Educator นะคะ ส่วนที่สองซึ่งเป็นส่วนสำคัญก็คือ aim ระบุวัตถุประสงค์ว่าเราอยากจะให้ เอ ไอ มันทำยังไงนะคะ มันทำอะไรนะคะ ซึ่งตรงนี้ aim ก็คือต้องเป็นคำกริยาหรือเป็นคำสั่งนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีบริบทมีรายละเอียดเพิ่มเติม เราควรจะใส่ไว้ใน aim นะคะ อย่างเช่น มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเราอยากจะให้ brainstorm ไอเดียสำหรับการประกวดแข่งขัน หรือ brainstorm ไอเดียสำหรับการทำโปรเจกต์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ ตัวเครื่องมือ Generative เอ ไอ เนี่ยทำงานได้ตรงกับที่เราต้องการ นะคะ อ่ะมาดูส่วนที่สามนะคะ recipients ก็คือระบุผู้เป็นเป้าหมาย เป้าหมายสำหรับผลลัพธ์นะคะ สมมติเราเตรียมการ
ถ้าเราจะเอาสไลด์รูปมันจะจิ้มยากนะ
สอนสำหรับ
จะจิ้มไม่ได้นะ จิ้มออกไม่ได้นะ
นักเรียนประถม เราก็คือจะได้ สไลด์แบบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าว่าเราเตรียมการสอนสำหรับนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเราก็จะได้สไลด์อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็คือจะต้องระบุผู้เป็นเป้าหมายที่เราจะเอาข้อมูลนั้นไปใช้ด้วยนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า audience เนี่ยเป็น School Budget Committee อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าเราบอกว่าโอเค recipient เนี่ยคือเป็นนักศึกษาปีสองนะคะ ที่ มีประสบการณ์ในการใช้ภาษา Spanish เนี่ยอย่างน้อยสี่อย่างน้อยสี่ปีนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นส่วนของธีมนะคะ ธีมก็คืออธิบายสไตล์โทนแล้วก็พารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นเราสามารถจะบอกว่าเออขอให้มันใช้ภาษาที่เป็น formal ที่เป็นทางการ หรือเราสามารถจะกำหนดความยาวของผลลัพธ์ได้นะคะว่าให้เขียนไม่เกินห้าสิบคำหรือเราต้องการจะบอกว่าให้อ่าสไตล์เป็นแบบอ่ากระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ และส่วนสุดท้าย S อันนี้ก็คือย่อมาจาก structure นะคะ เราอาจจะบอกว่าเราอยากจะได้รูปแบบผลลัพธ์ที่เป็น bullet point หรือเป็นตารางนะคะอ่าหรือเป็นแบบทดสอบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าการเขียนคำสั่งที่ถ้าหากว่าเราเขียนครบ อ่าในทุกส่วนที่เราต้องการ เราก็น่าจะได้คำตอบตรงกับที่เราต้องการนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ อ่าเนื่องจากว่า อ่าส่วนใหญ่แล้วเราก็คือจะต้องช่วยอาจารย์นักศึกษาบุคลากรในการทำวิจัยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะ ยกตัวอย่างคำสั่งที่มันเป็นเกี่ยวกับงานวิจัยเนาะ อย่างเช่น รูปแบบของคำสั่งเราก็อาจจะบอกว่า am a ใช่ไหมคะ ก็คือบอกว่าเป็นใครนะคะ state your aim บอกว่าอยากจะให้ทำอะไรสำหรับใครนะคะ แล้วก็อธิบายธีมแล้วก็ structure นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างบอกว่าเออเราเป็นผู้เชี่ยวชาญใน field Automatic Harvester แล้วก็ Computer Vision นะคะ ให้ analyze วิเคราะห์ อ่า article นี้นะคะ แล้วก็ให้ระบุข้อเด่นข้อด้อยของ article นี้ รวมทั้ง gap ของ article นี้สำหรับนักวิจัยนะคะ แล้วก็ให้ แสดง output ที่มีรายละเอียด แล้วก็แสดงเป็น bullet นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ prompt คำสั่งที่เราไปสามารถจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์บทความแล้วก็ ให้มัน แสดงข้อมูลที่เป็นจุดด้อยจุดเด่นจุดด้อยของบทความนั้นได้นะคะ Prompt ที่ดีควรมีลักษณะยังไงนะคะ ก็ควรจะชัดเจนแล้วก็เฉพาะเจาะจงนะคะ ระบุให้ชัดเจนว่าต้องการให้ เอ ไอ ทำอะไร ใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมานะคะ ไม่ใช้คำศัพท์กำกวมนะคะ กระชับนะคะ พยายามสื่อสารให้ได้ใจความโดยใช้คำน้อยที่สุด ไม่ใส่ข้อมูลที่ไม่จำเป็นนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้บริบทที่เพียงพอนะคะ มีรายละเอียดและข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นให้ เอ ไอ เข้าใจบริบทนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนให้ดีนะคะ หากต้องการให้ เอ ไอ ทำงานหลายขั้นตอนก็คือควรจะระบุแล้วก็เรียงลำดับขั้นตอนให้ชัดเจน แล้วก็เป็นไปตามลำดับนะคะ ใช้โครงสร้างที่เหมาะสมนะคะ แบ่งเป็นย่อหน้าใช้หัวข้อย่อยเพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ มีตัวอย่างประกอบ หากเป็นไปได้ก็ควรใส่ตัวอย่างของสิ่งที่เราต้องการให้ เอ ไอ ช่วยเพื่อจะให้ เอ ไอ เข้าใจภาพได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วการเขียน prompt เนี่ย มันไม่ได้แบบหมายความว่าเราเขียนครั้งแรกแล้วเราจะได้สิ่งที่เราต้องการเลยนะคะ เราก็คืออาจจะต้องแบบทำการทดลองแล้วก็ปรับใช้ prompt หลากหลายรูปแบบจนกว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่เราพอใจนะคะ ทีนี้มันมีเทคนิคของการเขียน prompt อยู่นะคะอ่ะ เราจะเรียกว่าเป็นอ่าการใส่ตัวอย่างลงในคำสั่งนะคะ ตัวอย่างเนี้ยเราจะเรียกว่าช็อตนะคะอ่ะวิธีการที่ได้รับความนิยมในการออกแบบคำสั่งคือการใส่ตัวอย่างลงในคำสั่ง เหมือนคำสั่งเหล่านี้มันก็ตัวอย่างเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ เอ ไอ มันเรียนรู้ได้เพิ่มเติมอะค่ะ อ่ะซึ่งช็อตก็คือจะทำให้เครื่องมือนี้เข้าใจผลลัพธ์ที่คาดหวังได้ดีขึ้นนะคะคำสั่งจะถูกจัดระเบียบตามจำนวนตัวอย่างที่มีนะคะ อาจจะเป็น ศูนย์ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างหรือว่าสองสามตัวอย่างนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้คำสั่งแบบ chain of thought นะคะ ซึ่ง chain of thought ก็คือเป็นเทคนิคที่จะบอกให้เครื่องมือ เอ ไอ เนี่ยคิดทีละขั้นตอนอย่างชัดเจนนะคะอ่ะเรามาดูในแต่ละแบบ สมมติเราได้ยินเทคนิคบอกว่า zero shot คืออะไร zero shot ก็คือมันไม่ได้รวมตัวอย่างใดๆเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ อ่ะแต่จริงๆแล้ว zero shot เนี่ยมันจะได้ผลดีที่สุดเมื่อต้องการจะได้คำตอบที่ตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนนะคะ อย่างเช่น ใช้ในการระดมความคิดเห็น หรือว่ารับแรงบันดาลใจทั่วไปจาก เอ ไอ นะคะ อย่างตัวอย่างคำสั่งนี้ก็บอกว่าเป็น middle school theater teacher แล้วก็ต้องการจะโปรโมท audition สำหรับการแสดงละคร สำหรับนักเรียน ชั้นป หก ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ลองให้ เอ ไอ เนี่ยลอง generate ตัว ป้ายกระดาษประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งมีตัวอักษรคำไม่เกิน ยี่สิบห้า คำนะคะ ที่สามารถจะแปะติดรอบโรงเรียนได้ นี่คือแค่แบบ อยากจะได้ความคิดเห็นให้ Generative เอ ไอ ลองคิดมาสินะ เพราะว่า Generative เอ ไอ มันไม่กลัวผิดค่ะ เพราะงั้นมันก็จะแบบมีความคิดสร้างสรรค์ได้มากมายนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบ one shot นะคะ one shot ก็คือมีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะอ่าวิธีนี้ก็จะมีประโยชน์ในการปรับแต่งการตอบสนองมากกว่าคำแนะนำแบบ zero shot นะคะ อย่างเช่นอ่าเราก็คืออาจจะแบบเป็นอ่าผู้เชี่ยวชาญในการส่งเสริมการอ่านในระดับ high school นะคะ แล้วเราอยากจะทราบวิธีการที่เราจะ motivate นะคะ หรือว่าชักจูงให้อ่าคนที่มีปัญหาในการอ่านเนี่ยอ่ามีแรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้เราคือมีการเพิ่มตัวอย่างเข้าไปนะคะ การเพิ่มตัวอย่างเข้าไปเราก็คือจะใช้keyword ว่า as an example นะคะ as an example เสร็จ colon แล้วก็ตรงนี้ก็คือ high interest rate ก็คือตัวอย่างว่าอ๋อนี่คือเป็นตัวอย่างของ text ที่มันน่าสนใจนะ แล้วก็บอกว่าอ่า text ที่น่าสนใจที่เป็น input เนี่ย colon output ที่ควรจะเป็นก็คือ select reading material ที่มันตรงกับอ่าความต้องการของอ่านักเรียนนะคะ ตรงกับวัฒนธรรมแล้วก็ background ของนักเรียน เพราะฉะนั้นพอเราใส่ตัวอย่างนี้เข้าไป มันก็จะทำให้ เอ ไอ เรียนรู้ว่าอ๋อเราอยากจะได้ข้อมูลคำตอบในลักษณะแบบไหนนะคะอ่ะต่อไปเป็นคำสั่งแบบ few shot นะคะอ่ะ few shot ก็คือจำนวนสองตัวอย่างขึ้นไปนะคะ ซึ่งการป้อนคำสั่งแบบนี้ก็จะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะ โดยการให้บริบทเพิ่มเติมนะคะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่าง คราวนี้เวลาเราใส่ตัวอย่างเนี่ย เราก็จะบอกว่า example task นะคะ อย่างตัวอย่างของคำสั่งนี้เราก็บอกว่า อ่า เราเป็นอาจารย์ที่สอนทางด้านอ่าวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วเราก็อยากจะวางแผนอ่า task งานที่จะมอบหมายให้นักเรียนทำใน field trip นะคะอ่าอยากจะให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยวางแผนงาน หรือว่ากิจกรรมที่จะให้นักเรียนทำใน field trip เราก็ยกตัวอย่างเข้าไปนะคะ อย่างเช่นให้ take picture แล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะ หรือว่าให้ collect sample แล้วก็เก็บค่าอุณหภูมิแล้วก็ค่า pH นะคะอ่าเทคนิคอีกเทคนิคก็คือการเขียน
ครับ
prompt แบบ chain of thought นะคะ chain of thought เนี่ยเหมาะสมกับงานที่แบบ มันต้องคิดเป็นตรรกะค่ะ
อะไรส่วนของการ
คิดสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเราต้องการจะให้ เอ ไอ เนี่ยคิดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็มันเหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้เหตุผลเชิงตรรกะและคณิตศาสตร์ มันมีบทความที่ใช้ chain of thought นะคะ
การสร้างร่องรอย
ในการเขียนคำสั่งให้ Generative เอ ไอ เนี่ย
ป้องกันเพิ่ม
วิเคราะห์นะคะว่าบริษัทไหนที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
โดยที่เทียบการทำงานระหว่าง Generative เอ ไอ โดยที่ป้อนคำสั่งแบบ Chain of Thought ไปกับนักวิเคราะห์ทางด้านการเงินที่เป็นคนอะปรากฏว่า Generative เอ ไอ ที่ใช้
การสร้างเพิ่มลด
การเขียน prompt แบบ Chain of Thought เนี่ยให้ผลลัพธ์ดีกว่าคนนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่อันนี้ก็ไม่ไม่ได้หมายความว่า เราจะให้ เอ ไอ ทำงานแทนเรานะคะ ถ้าหากว่าเราไปเรียนรู้เรื่องของการใช้ เอ ไอ จาก ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเนี่ย หลายๆท่านนะคะ ก็จะ บอกว่า เราควรจะให้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยเรานะคะ ถ้า เอ ไอ บวกคนเนี่ย ก็จะชนะคนที่ไม่ใช้ เอ ไอ หรือว่า เอ ไอ บวกคนก็อาจจะก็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 จะชนะ เอ ไอ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบให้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 ทำงานร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าหากว่าเราอยากจะ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เราก็ต้องเรียนรู้การใช้ เอ ไอ นะคะ แล้วก็ สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เรา ช่วยพัฒนาเขาเนี่ย เราก็อยากให้เขามีทักษะการใช้ เอ ไอ นะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่า บริษัทก็ต้องการคนที่จะใช้ เอ ไอ เป็นนะคะ มากกว่าคนที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็นนะคะ อ่ะโอเค นี่มาดูตัว keyword ที่เราจะใช้ในคำสั่ง เพื่อจะบอกให้ Generative เอ ไอ เนี่ยคิดแบบ chain of thought นะคะ อ่ะอย่างเช่นเราบอกว่าเราเป็น high school teacher นะคะ แล้วก็เราพบว่า นักเรียน อ่าบางคนเนี่ยอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการเวลานะคะ แล้วก็อยากจะให้ เอ ไอ เนี่ยแนะนำ อ่ากลยุทธ์ห้าอย่างนะคะที่เราสามารถจะ อ่าช่วยนักเรียนเหล่านี้นะคะ แล้วก็ให้คิดเป็นเหตุเป็นผลคิดเป็นขั้นตอนด้วยนะคะ หรือถ้าหากว่าเราอยากจะทำให้ prompt นี้มันดีขึ้น เราอาจจะยกตัวอย่างขั้นตอนด้วยก็ดีนะคะ ว่า step หนึ่งเป็นอะไร step สองเป็นอะไร step สามเป็นอะไรนะคะ ทีนี้เวลาเราเขียนคำสั่งไปแล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าการออกแบบคำสั่งเนี่ยมันเป็นการกระบวนการแบบวนซ้ำนะคะ บางครั้งแม้เราจะให้คำแนะนำที่ชัดเจน แล้วก็ เฉพาะเจาะจงแล้ว แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในครั้งแรกนะคะ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นก็คือ ให้ปรับแก้คำสั่งของเราเพื่อปรับปรุงผลลัพธ์นะคะ แล้วก็อยากจะให้เข้าใจด้วยว่าแต่ละโมเดล เอ ไอ มันจะได้รับการพัฒนาด้วยข้อมูลการฝึกอบรม แล้วก็เทคนิคการเขียนโปรแกรมที่ไม่ซ้ำใครนะคะเนี่ยบางบางโมเดลมันก็จะตอบสนองอ่าคำสั่งที่คล้ายกันในลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ บางโมเดลก็จะไม่สามารถจะให้คำตอบที่เพียงพอได้นะคะ กับบางคำสั่ง ทีนี้เรามาเรียนรู้แนวทางการปรับปรุงการออกแบบคำสั่งนะคะเมื่อเรา ออก ใช้คำสั่งไปแล้วนะคะ แล้วเราได้ผลลัพธ์เนี่ย อันดับแรกเลย เราต้องตรวจสอบว่าผลลัพธ์นั้นมันถูกต้องหรือไม่นะคะ เพราะมันอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ อันดับที่สองก็คือว่ามันมีอคติไหม เพราะว่าข้อมูลที่มันเรียนรู้มาเนี่ยก็อาจจะมีอคตินะคะ อันที่สามก็คือผลลัพธ์มีข้อมูลที่เพียงพอไหม บางทีมันอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ไม่ครอบคลุม กับอ่าทุกอย่างที่เราอยากจะรู้นะคะ อันที่สี่ก็คือเกี่ยวข้องกับงานของเราหรือไม่นะคะ เพราะว่า ข้อมูลที่มันเรียนรู้เนี่ยมันมากมาย แล้วก็มันก็คืออาจจะให้ ข้อมูลที่มันไม่ค่อยเกี่ยวกับงานของเราก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ค่อยสอดคล้องกับงานของเราก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้นะว่าเราอาจจะ ได้ผลลัพธ์ไม่ตรงกับที่เราต้องการ สิ่งแรกที่เราควรจะพิจารณาก็คือว่า เราให้ข้อมูลบริบทที่เพียงพอไหม อย่างเช่น เราบอกไหมว่าเราคือใคร เราบอกไหมว่าเราอยากจะให้ เอ ไอ ทำงานนี้ในสถานการณ์แบบไหน เราบอกไหมว่าเราอยากจะให้ เอ ไอ เนี่ยสร้างข้อมูลนี้เพื่อเอาไปใช้ต่อกับบุคคลกลุ่มไหนนะคะ อันนี้เราก็คือ ควรจะเพิ่มข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะคะ อย่างที่สามที่เราทำได้ก็คือการใช้ตัวอย่างหรือช็อตอย่างที่แนะนำไปนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราให้ตัวอย่างไปเนี่ย เอ ไอ ก็จะเรียนรู้เพิ่มเติม จากตัวอย่างที่เราใส่เข้าไปในคำสั่งด้วยนะคะ ซึ่งก็จะ ทำให้ เอ ไอ สามารถจะปรับแต่งผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการได้มากขึ้นนะคะ อ่ะ ทำมาทุกอย่างแล้วมันยังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะลองเปลี่ยนคำหรือวลีนะคะ การเลือกใช้คำก็คือสามารถจะส่งผลต่อผลลัพธ์อย่างมากเช่นกันนะคะ เครื่องมือ เอ ไอ มันจะตอบสนองได้ดีสุดก็ต่อเมื่อคำสั่งมีคำกริยาชัดเจนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คำสั่งควรจะ ทำเป็นลักษณะบวก แล้วก็ลงมือปฏิบัติได้แทนที่จะระบุสิ่งที่ไม่ต้องการ เหมือนเราสั่งให้เด็กน้อยทำงานนะคะ บอกว่าห้ามกินอันนั้นห้ามกินอันนี้ จริงๆแล้วเด็กก็จะถามว่าเออแล้วกินอะไรได้บ้างใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นก็คือน่าน่าจะพยายามอย่าใช้คำสั่งที่มันเป็นเชิงบวก บอกว่าทำอะไรได้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของผลลัพธ์ที่แตกต่างกันจากคำสั่งที่แตกต่างกันนะคะ สมมติเรามีอ่า meeting note เกี่ยวกับ funding update educational outreach program monthly spotlight ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ ใส่คำสั่งบอกว่า summarize the following note อ่า meeting note นี่มีสาม bullet ใช่ไหมคะอ่า ถ้าเราเขียนแค่คำสั่งแบบนี้สั้นๆ ง่ายๆ แค่สี่คำอ่ะมันก็ summarize ให้เราไง <laughs> summarize ในสามหัวข้อย่อยเออแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องการนะ เราอยากจะให้มัน summarize ว่าเออจาก meeting note เนี้ยใครต้องทำอะไรบ้าง อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนคำสั่งค่ะ ให้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนคำสั่งใหม่ บอกว่าเนี่ย summarize action item นะคะ action item ก็คือเป็น item ที่มัน สามารถจะทำได้ใช่ไหมคะ in this meeting note เพราะฉะนั้นมันก็จะไปดู action item ละ แล้วก็บอกว่าให้วางนะคะ วางข้อมูลในตาราง place them in a table นะคะ ที่มี action item แล้วก็มี person ที่ assign กับ action item นั้นก็คือบอกว่าอ่ะดูจาก meeting note นี้นะ แล้วตรงไหนที่มันเป็นงานที่ต้องทำเนี่ย ให้ใส่เข้าไปในตาราง แล้วก็ให้บอกด้วยว่างานที่ใส่เข้าไปในตารางแต่ละงานเนี่ย ใครคือเป็นคนทำอ่าเราก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมติเราได้โจทย์มาว่าเออเราต้อง organize computer literacy course นะคะ ซึ่งอาจจะมีการสอนสัปดาห์ละสองชั่วโมง แต่ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีงบประมาณอยู่จำกัด อ่ะ มีแค่เครื่องคอมพิวเตอร์ ยี่สิบ เครื่องสำหรับนักเรียน สามสิบห้า คน อ้าว ถ้าอย่างนี้เราอยากจะรู้ว่าเออแล้วเราจะจัดการยังไงล่ะ เราก็เลยอยากจะให้ generative A I ช่วยเราคิดใช่ไหมคะ อ่ะเราก็อาจจะสั่งไปบอกว่า อ่า เนี่ยให้ help us plan a computer literacy course for thirty-five students with only twenty available computer ใช่ไหมอันนั้นคือเราเห็นเด่นชัดว่ามันเป็นข้อจำกัดของเราใช่ไหม มีอ่ายี่สิบเครื่อง แต่ว่ามีนักเรียน สามสิบห้า คน อันนี้คิดว่าเป็น prompt ที่ดีหรือยังคะ โอเค ทีนี้ จริงๆแล้วเราสามารถจะเขียน prompt ให้ดีกว่านั้นได้นะคะ เราก็คือบอกไปค่ะว่า อ๋อ เรากำลังสอนวิชานี้อยู่นะ วิชา Computer Literacy Course เนี่ย เพราะว่าคำสั่งแรกเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าเอาคอมพิวเตอร์ไปทำอะไรล่ะอ่ะแต่ว่าคำสั่งที่สองเนี่ยเราบอกว่าเรากำลังสอนอยู่ใช่ไหม แล้วก็แล้วก็เราบอกรายละเอียดด้วยว่าคอร์สเนี้มันต้องอ่าสอนสัปดาห์ละสองชั่วโมง ซึ่งคำสั่งแรกก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะ บอกว่าคอร์สเนี้ยสอนบ่อยกี่ครั้ง บ่อยนานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คำสั่งที่สองนี้ก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า output ออกมาเนี่ยให้ list มาเลยสิบ solution ไม่อยากจะได้แค่ solution เดียว จะได้เลือกว่ามี solution ไหนที่แบบเราอยากจะเอาไปปฏิบัติใช่ไหมคะอ่ะเราก็จะเห็นว่า อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่หนึ่งกับคำสั่งที่สองที่แตกต่างกัน ส่วนที่เขียนเป็นตัวหนาก็จะเป็นส่วนที่เป็นคำสั่งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะบอกว่า อ๋อ เราอยากจะทำในฐานะที่เราเป็นใครนะคะ แล้วอ่าเราอยากจะได้ output ในรูปแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วบริบทก็คืออาจจะเพิ่มเติมว่าอ่าตรงว่าเราเป็นใครสอนคอร์สที่เป็นแบบไหนใช่ไหมคะสอนคอร์สที่พบอ่าสัปดาห์ละสองชั่วโมงอ่าเรามาเปรียบเทียบผลลัพธ์ของคำสั่งที่หนึ่งทางด้านซ้ายมือนะคะ กับคำสั่งที่สองทางด้านขวามือนะคะคำสั่งที่หนึ่งเนี่ย มันก็แบบเหมือนให้คำแนะนำอ่าทั่วๆไปใช่ไหมคะ บอกว่าอ่าให้จับคู่นักเรียนนะคะ ให้ rotate station ให้ focus on theory demonstration นะคะ แล้วก็ส่วน course structure ก็คือให้ทำ content prioritization อ่ะคำสั่งที่สองเนี่ยมันละเอียด มันละเอียดเพราะว่าอะไร เพราะเราไปเพิ่มเติมเข้าไปไง ว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยพบสองชั่วโมงนะคะอ่ะมันก็บอกเลยว่าอ๋อสัปดาห์หนึ่งที่พบสองชั่วโมงเนี่ย เราควรจะทำอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละงานที่เราควรทำเนี่ย เราควรจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ อ่ะอย่าง rotate station ก็คือประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ pair programming นะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อ่ะก็คือตรงนี้เนี่ยเราก็คือจะเห็นว่ามันก็จะแบบมีอ่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมมาใช่ไหมคะ อย่างคำสั่งที่สองเนี่ยมี pair programming อ่าคำสั่งแรกเนี่ยไม่ได้มี pair programming ใช่ไหมคะอ่ามันอาจจะมี pairing student นะคะ อันนี้ก็อ่าจะบอกเพิ่มเติมมานะคะ แล้วก็อ่ามีบอกเพิ่มเติมด้วยว่าอาจจะแบบมี guest speaker section นะคะ เพราะเราบอกว่าเรา teaching ไง เราก็คืออาจจะเชิญคนอื่นมาพูดก็ได้นะคะอ่ะหรือว่ามี lab time in alternative location นะคะ หรือว่าจะใช้ flip classroom approach นะคะ หรือจะใช้ collaborative project อ่ะคำสั่งที่สองเนี่ยเราได้ไอเดียมากกว่าคำสั่งแรกใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราเพิ่มบริบทนะคะว่า เออเราสอนอ่า computer literacy course นี้ เราเพิ่มบริบทว่าการสอนนี้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งอ่าใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราก็คือเพิ่มรายละเอียดว่าเราอยากจะให้เขา list มาซิสิบ solution ที่เป็นไปได้นะคะ